แล้วนี่อย่าไม่วันนึงเราต้องเล่นให้ครบทุกด้านใช่ไหมหรือว่าเพื่อ
อืม
มัน
โอ้ยฝั่งนู้นก็ไม่ค่อยเท่าใดอันเวล54แล้วตัวนึง โอ้
ไอ้คน
211ตัวที่สอง
ที่สัก
อุ้ยเวลหนึ่งตัวหนึ่งเนาะ
บ้า
เตโมเด็กยัง
เวล 60
มา
แล้วก็เวลหนึ่งกันตัวหนึ่งเนาะ
แต่สาวว่า
ไม่ไม่ใช่สำหรับฉัน
ใจ พี่ตอนนี้
ไม่ใช่สำหรับ
กูเล่นตัวนี้อ่ะตัวนี้
เย้ เย้จุกู
อืม ทำเพลงไปถึงไหนแล้วเพื่อนเบล
โดตัวโดแล้ววะ
จัดไหมนะโมทำเพลงฝรั่ง
ทำไปถึงไหนแล้วเห็นว่ามึงจะทำวันนี้ไม่ใช่เมื่อวาน
วันนี้กูเขียนกูทำบีทคนเดียว8 อันอะ วาง
เมียใครโทรมา โทรมาทำไม
ไอโองงตัวกูตัวอะไรไอโอ
อะไรมึงไอ้สัตว์ควยเลย
เฮ้ยเกินเกิน
ควยเลยเอาปากมึงอะไอ้สัตว์
เกินไปจ้า
เนี่ยทำไมห้าววะทำไมห้าวจังวะ
เออเอาแล้วเห็ดไหมเอา
อันนั้นเนี่ยเดี๋ยวบอกจากว่าเอาเฟสไอ้เหี้ยลาเริงเนาะธรรมดา
เลมโบ้มา เออ
มี
<laughs> ดีดดีดดีด
เกินเมมึงเอาเกิน
สตรีมเกมอยู่
อ่ารู้แล้วว่าบอมมันอยู่ไหนแล้วทีนี้อีบอมเนี่ยรู้แล้ว
พี่แคนพี่แคนไม่ต้องกลัว
เหยียดแม้แคสเซิลนะ
พันเลย
วางพุทกูเลยแล้วไม่กูเข้าเลย
เอาเดินออกมาเลยเดินเอาเดินออกมาเลยเดินออกมาเลย
อยากกูอยากรู้ว่ามีตัวอะไรเลย
รู้สึกว่าแคทเทิลอีกตัวนึง
โอเคกูมาเฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ได้ครบทีอะ
วาคิวรี่วะดอ
อ๋ออ๋อครบแล้วครบแล้ว
แคทเทิ ลอีกตัวนึงแคทเทิลอีกตัวครบเลย
นี่
อุ้ยยี่กูจะอ้อเลยไอ้สัส
โอ้ไม่ทันเห็นไหมรู้มึง
นามิ
ทำไอ้เหี้ยอะไรกันสองคน
อะแจ
ทันแน่
อันแน่เอ้ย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 ไอ้สัสเอ้ยเห็นกูเลย
ไอ้นโมดักไอ้บีมไม่ที่ดอยไอ้มันออก แลมโบกูตุบจอกเล่นละนะ เออ
อ้าใครเข้ารถกูมาจอดอีกแล้ววะไม่ชอบเลยวะ
เออ รถมึงเนี่ยไม่มาจอดหน้าบ้านกูทำไมวะไอ้เหี้ย
เฮ้ย เร็ว
โอ้บ้านมึงกูสร้างที่ดินกูแต่ว่ามึงก็ควรคิดได้แล้วนะว่าต้องซื้อแล้วเนาะ
อ๋อ
สร้างไว้นานได้ไง
อะไร เหี้ยอะไรอ๋อ กูเชี่ยวนะตบไปให้เพื่อนไปบ้างกันอุ้ย
เออไม่
อุ้ย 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 ไอ้การมันโป้ไอ้เหี้ย
สวยอ่ะ
ซ้ายมือกูมีซ้ายมือกูมี
ติดไม่ระเบิดไอ้เหี้ยใส่หน้ากูเมื่อกี้
เฮ้ย ไอโอ้มึงขึ้นไปเพื่อกูอยากขึ้นมั่งอ่ะ
ขึ้นมาเลยเพื่อนอันนี้
ขึ้นตรงเนี้ยขึ้นตรงเนี้ย
เอาเนี่ยเอาเนี่ยเออแล้วก็เดินไปก็ขึ้นอีกทีนะ
บนหัวบนหัวระเบิดบนหัวระเบิด
ไม่โกโกโกได้เลยดอมุมนี้ได้เลยดอ
ข้างบนมาข้างบนข้างบนมี
โอ้ใส่กูขึ้นไม่ได้อ่ะ
มึงอ้วนไง
อ้าวเจ็บเลย
<laughs> ย่อย่อ ไอ้ริวเรื่องข้างบนมีนะมีคน ไม่เอ่ย กูโทรหามันแล้ว
บึ้ม
หยุดอยู่ในไซส์ไปไหมอยู่ในไซส์
ใช่ใช่ใช่กูดูจากกล้องกูละไม่
แม่ กูโคตรเจ็บอะไอ้เหี้ยกูบอกเลยกูโคตรเจ็บสัตว์เลย
หมายถึงมันแตกควาย
สวยเพื่อน
เป็นไงเจอเมียโทรมาสัตว์ขอโทษอีกทีนึง เรียบร้อย
เดี๋ยวกูเอามันเองเพื่อนโอ้ไม่ต้องห่วง
ไอ้หัวแดงแตกไอ้หัวแดงแตก
แตก
เจ็บแล้วตาย
โอ้หลังมีอีกโอ้หลังมีอีกเพื่อน
ตาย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 เลือดตัวท้ายแล้วตัวท้ายแล้วเพื่อน เลือกคาเวล่าคาเวล่าตัวลุมระวัง
แต่กูยิงกดได้วางเลยเพื่อน
หรือว่าจะดีใครอ่ะสวย
ตีกัน
ทำไมกูแหลกๆวะไอ้เหี้ย
ไม่กันไอ้เหี้ยริว
มาแล้ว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 
ไม่ทำได้เลยนะกัน
มาแล้ว
เหรอเออโว้ย
อุ้ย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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
จะไม่โดนบลิงกังเลยเหี้ยนี่
ลูกซอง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  รู้เชื่อมันยิงตายหาหมดเลยสัตว์สองตัว
เฮ้ย เฮ้ยเฮียดีมันไม่ถูกกู
ไอ้เหี้ยเปื่อนกูเคาะทีละตุทีละนัดไอ้สัตว์กูเคาะนิ้วยักษ์ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย โอ้ดอกกุยข้าวชาติเลยนะตอนมึงปาไปนะ โอ้ดอก
<laughs>
เสียจังหวะไปหน่อยเสียทำมิ่ง
ใจพี่แทบหายน้องรู้บ้างไหม
เออเลยร้อยว่ะไอ้เหี้ยนี่ดอไอ้เมียโทรมาดอ
ไม่โทรมา เมียใครโทร
ไม่ค่อยโทรมา เฮ้ย
เฮ้ยอย่าร้องตามดิอะไรวะโก
ทำไม
เจอกูถูกไปเป็นไงงงเลยไอ้เหี้ย นกอีกแล้ว
หัวในอนาคตตัวซับตัวซ้ำมืดเนี่ยทำอะไรได้วะ
ตัวอะไรอ่ะ
ในอนาคตอะตัวซ้ำมืดหมัวทำอะไรได้
หัวน่าจะเดินทะลุกำแพงวะดอ
กลัว กลัวเนี่ยเริ่มบินได้เนาะใส่ชุดเกราะอันติใส่ชุดเกราะไอรอนแมนเนาะ
เออแล้วแมนปิด
ห้องเดิมห้องเดิมห้องเดิม
น่าจะทออะไรแบบนี้แบบว่าแบบเขาเรียกว่าแบบ
เออเจ็บแม้ไอ้ปกติเขาเราคือคอนทุบธรรมดาไอ้ยี่นี่ทุบเลนฟอนต์เนาะ
ถือ ชื่อคอนมาได้แบบนี้
เคฟอีกตัว
มั้งทุบแล้วก็แตกเลยเนาะใช้ไฟฟ้าได้ด้วยเนาะ
อืม
มึงวะ
เคฟแล้วก็คัตเติ้ล
สวัสดีนะโมเพื่อน
ออได้แล้วนะเพื่อนนะไม่ต้องฆ่าไปแล้ว
ครับพี่ชาย
คัตเติ้ลครบเลยเก็บโดนอะไรเราเก็บไปใช้
ก่อนดวงตะวันจะลาลับไป
เออใครเอาระเบิดไปกันนะกูไม่เอา
มาขันนกเลยนะมึงกับกูนะโม
อืม
เอาระเบิดไปกันกูไม่เอา
ทีกูนะโมมาร์กแบบมาร์กฟรีๆอ่ะฟรีไปวัยรุ่นชอบ
เฮ้ยประตูหน้าเอาเหยียดไมค์กดขว้างระเบิดระวังไอ้โอ
ปุ้ม
น็อก น็อก
เหยียดเมมือลั่นไอ้เหี้ย
โอ้ม ไอ้เหี้ยใครเห็นกูวะ
ขับประตูหน้าเนี่ย ประตูหน้าเนี่ยซ้ายมือเมียนหัวเลย กูใช้โดนเช็คแป๊บ
อุ้ยเห็นไหมวายวะวายอะไรวะวายแบนดี้
เดี๋ยวเร็วกูเอาโดนมาเข้าไป
เช็คกันสองก่อนขอเช็คกันสองมัน
ใครระเบิดมึงเงินละโม
อืม
ใครระเบิดได้ไหมเพื่อน
ก่อนดวงตะวันจะลาลับไป
โอ้มีคนออกมา ตาย
ก่อนใจ
สวย
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้กันจะมันเจาะรูไว้เนาะ
ที่มี
เออกูเล็งอยู่
เล่นห้องน้ำคนนึงเล่นห้องน้ำคนนึงมาเล่นห้องน้ำคนนึง
ห้องนอนได้ไหมอ่ะ
ห้องนอนเคลียร์นะห้องนอนนี่เคลียร์นะ
ไม่ได้ไม่ได้บอกเล่นห้องน้ำ
ห้องน้ำเจ็บ
เข้าไปแล้วอยู่ซ้ายอ่ะมันล็อกอยู่ซ้าย
ห้องเอ้ยไปแล้วไปแล้วห้องน้ำเจ็บแต่ว่าเจ็บนักเลย กูใช้มุมดิฟยิงนะ
ตายอีกตัวนึงอ่ะเพื่อน
อ๋อมันยบอยู่ข้าง ดอใครปาก่อนนะอ๋อกัน
หยุดไหมระเบิดติดไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้เจ้าเล่นเล่นโทรศัพท์อยู่เหรอ
ระเบิดติด Very good
ไปโมล่างมาโมตรงนี้มา
ตรงไหน
ก็เบม
คาเวล่ามา
ต่อหน้าต่อตากูเลยเฮีย
เอานั่นแหละโอ้นี่โอเคนะโมโอ้เพื่อน คาเวล่า
ไอ้ที่ไม่ระเบิดใส่หน้ากูไอ้สัตว์เอ้ยกูตกใจหมด
ดอ มึงต้องเห็นมุมดิฟเนี่ยกูยิงได้พอดีเลย เอาเล็งว่า
เดี๋ยวฟังดูออกเดี๋ยวเฮียกระจอกนัดไอ้เฮีย
เข้าอย่างไวเลยเนาะ
กระจอกนัด กระจอกนัดไอ้สัตว์เอ้ยเจ็ดแม่เอ้ยเขียนปือวะ
ไหนกินเอ้ยไม่รู้
เขียนไหมเขียนกระจอกไอ้สัตว์พอไอ้เฮีย
ตัวนี้เหลือร้อยว่ะเออไม่ใช่ผิดตัว
ชั้นหนึ่งเนาะ ห้องเดียวมันไหมวะห้องเดียวกันเลยเฮ้ยเขียนวะใช่
คือตัวนี้เลือดลอยป่ะ
อันนี้ฉันซ่องมัน
อันนี้ชั้นหนึ่ง
ฉันท้อง
ชั้น
นั่นน่ะ
เรานั้นไปดอ
หนึ่ง
เอฟ
เอาไอ้นี่ เอาไอ้แคทเทิลไปไหม
เอาเลย
เอาตูดเอาตูดเอาตูด
โอเค
ดอกน้ำโมกูกับกดตามมึงไอ้เหี้ย
แม่มิวใครกดมิวมัน
กู
มิวลายกัญชานั่นเดี๋ยวกูเห็นแป๊บ
ใช่
Secure the area. Keep the bombs protected.
ไอ้ใครก็ได้เจาะเจาะดิเจาะดิ
ตอนนั้นนี่
กูเอง เจาะตรงนั้นใช่ไหมนะหมูกัน
อืม
Be advised, a bomb location has been compromised.
เดี๋ยวเจอกูยาแตกบอสจุดแม่ไม่ต้องเล่นยาตรงเนี้ยไอ้สัส
ก่อนดวงตะวันจะลาลับไปก่อนใจ
โอ้โอ้
อุ้ยอุ้ยเหยียดแม่
Down to 5 seconds.
เฉียดไปนิดเดียวพ่อแม่ตีน
เฮ้ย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 กูบักบัก
นี่แค่ตั้นแต่ตรงนี้สิ
Op 4 has located a bomb.
เอาพอปิด
เบม
Ready for hostile action.
พอปิดตรง
โอเคไม่รู้ไม่รู้
เอาไอโอเข้ามา โอเข้ามาปูด้วยกันนะโมตรงไหนตรงไหน
มาร์คเลย ฝั่งนู้นห้องนู้นห้องนู้นนี่นี่นี่
ไหนตรงไหน
กูบอกเลยฟอสไนมาเอ้ย
โอปิดกันแน่โอปิดกันแน่
นี่นี่นะ
โอปิดกันแน่ โอปิดตรงไอตรงนี้มึงออฟที่กูพังช่วยมึงออกมากัน
มันระเบิดได้เบมมันต่อมัน
พังก้อนเร็ว
เฮ้ยฝั่งกูมาฝั่งกูมา ฝั่งนี้มา
เดี๋ยว กูปาเล่นฟอสได้ก่อนมันต่อ
โอ้ยแตกแน่ของกู นั่นไง
เอาดออะไรอะมิวเหรอ
เออ
โทษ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  <laughs> ไอ้เหี้ยเหลืออันหนึ่งไอ้สัส นิ้วนี่มันกันอันนั้นได้ใช่ไหมไอ้ที่ชื่ออะไรเนาะ
การอิเล็กทรอนิกส์100%เลย
มิ้วนะ
อืม
โว้ยเอ้ยกูว้าวไอสัตว์เอ้ยดอกเอ้ยสมเพชตัวเองจริงๆเลยยัดแม่
ทำเหี้ยอะไรกันเนี่ยเหี้ย
โอ้ยโอ้ย
เย็ดแม่มาแล้วไอ้สัตว์
โอ้ยโอ้ย
ออกเร็วออกเร็ว
โอ้ย โอ้ย
เร็ว
โอ้ยกันไอ้กันไอ้กัน
ไป
กูไปกัน กูไปกัน
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เบม
โอ้ยโอ้ย
ไอ้เบมมีอีกเบม
อยู่เนี่ย
ดอกเอ้ยโทษโทษดอกกูยิงไม่โดนเลย
ไม่มีแล้วมั้งเบมเบมช่วยหน่อยเบมเบมช่วยกูหน่อยเบม
ข้างบนมีข้างบนมีข้างบนมีข้างบน
เบมช่วยด้วยเบม ไอ้เหี้ยเอ้ยเบมมาแล้วเบม
มาแล้วมาแล้วโอ้ยเหี้ยโอ้ยสัตว์เอ้ย
เอาเหยียดเมเจอฟีโฟกูกันได้ไหมกูแก้มือแล้วเนาะ
อะไรเหมือน ดอกกันเราดูเลยบ้างว่าแต่เดี๋ยวไอ้เหี้ย
ไม่รู้เห็นไหมตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
เอ้ายืนเองไอ้เหี้ยไอ้โบ้ยควาย
รู้นั่นแหละรู้นั่นแหละไอ้นโม
One friendly remaining.
โอ้ดอนัดเดียวดอบักเลือดเจ็บแล้วดอเลยต้องรอด
อุ้ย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 
โอ้ยโอ้ยไม่ตายเฮ้ย
อุ้ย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 
Mission failed. All friendlies have been
เฮ้ย
แฮก
neutralized.
ทำได้พื้น
แฮกก่อนดอ
แฮกดอมันวิ่งเร็วเกินดอ
มึงเลยมึงเลย มึงเลยมึงเลย
มันยิงกันเย็นมันยิงกันเองเหรอ
มึงเลยมึงเลยมึงเลยแฮกไอ้เหี้ย
เฮ้ย อะไรวะเกิดอะไรขึ้น
กูทำอะไรของกูวะเนี่ย
เดี๋ยวกูเข้าไปห้องไอ้แคปไปกูตังปลอมนะเห็นไหมกูช่วงนี้กูติดตัวตังปลอมมากเลย ขอห้องแบบห้องเล็กๆอุ้ย
ห้อง
อุ้ยห้องนี้ดอห้องนี้ได้ไหมวะ
เล็กๆเล็กไม่ได้เหี้ย โคตรใหญ่เลยเหี้ยห้องนี้
ถ้าฉันก็
เดินต้องเหรอตรงนี้เหรอ
กูขอทีนึงอะกู ยิงไม่ถูกยันไหม
เหี้ยกูวิ่งไงเบน
เออเดี๋ยวเอ้ยโดนแต่ดับเบิลแคสเซิลก็ได้แล้วแต่
เหี้ยเลย
มิวก็ได้
มึงอย่าพูดเลยนะโมซับซ้อน
ตอนเด็กน้องๆหนูหมดศรัทธาในตัวกูเลยเหรอยิงโดนเมื่อกี้
มันต้องใช้ขุมพลังไหม
ไม่ใส่หนึ่งคิวมึงอยู่ที่หนึ่งเลยอ๋อสามไอซิส
ขุมพลังแห่งความปั่น
เท่
มันคือขุมพลังแห่งความปั่นนะเพื่อน
ฮัลโหลกูฟังกูแค่พังอะไรจริงไงเนี่ยเห็นไหมไอ้เหี้ยนี่กูสะบัดหัวนิดเดียวไอ้สัสไปแล้วดับไปโชว์เลยทีเดียว แค่อะไรเห็นไหมแค่ได้สัตว์แล้ว
เพื่อนโอ
มันกูทุบแล้ววะเหรอ
อ๋อ
ตักมาโอ้ มึงให้กูสักพันหนึ่งกูสัตว์โชว์เลย
อ๋อ โอเคอ๋อ
มาทุบแล้วมันจะดีขึ้นเจ้ากู
อ๋อ
<laughs> สู้ๆนะ
มัน ว่าดอกกำแพงเป้ว่าดอกทำไรอย่างนี้
รออยู่นะ
เดี๋ยวห้องนี้เล่นได้เนาะแต่ว่าผมมึงใจไม่แค่นั้นแหละ
ไม่กินอ่ะ
มัน มองไป
แล้วมึงปักไข่ฟ้าส่งกูเลยนะโอ้สองอันพอ ปักตรงนี้สองอันเลยสองอันเลยตรงเนี้ย
เฮ้ย
อันเดียวมันโดนสองอันเลยไม่ใช่เพื่อน
โดนเข้ามาแล้วโดนเข้ามาแล้ว
อันเดียวโดนซ่ามาเลยเนาะ
ผ่าน
มึงโหดมึงโหดโอ้กูเชื่อ
<laughs> ตรงนี้กันเลยบีมเอาเลยเหรอ
เออ
ดอเลนฟอร์
โอเค
10 seconds remaining.
เทเหรอ
มึงแหลกกูนี่มึงแหลกกูนี่ใครก็ได้อะครับ
เออ
Down to 5 seconds.
ใครมีอันนี้ไหมเดี๋ยวกูวางไว้ตรงนี้เหยียดแม่ไม่สนใจ
Op 4 has located a bomb.
เร็วมึงเล่นข้าง นอกใช่ไหม
Get ready to engage.
ใช่เพื่อน
วันลงเขาไปไล่แล้วเหรอ
เอาไอ้กันเอาโอที
อะไรอ่ะ
กูจะวางแคทเทิลไอ้เอากับดักนู่น
เฮ้ยใครเล่นห้องน้ำไม่มีใครเล่นห้องน้ำใช่ไหม
อ๋อ
นี่เอาดิ
ตรงนี้อ่ะ
ให้บีมเอาโอเทมึงแล้วนะ
ได้จ้ะ
โมโน่ไปวางตรงนี้ก็ได้นะโมไปวางตรงนี้ก็ได้โมไปวางตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ตรงนี้
ไม่กูเหลือสองอันกูเหลือสองอัน
โอเคโอเคโอเค
ห้องปิดตายหรือมึงวะตรงนี้
วางตรงไหน
น่าตรงนั้นตรงนั้น เอ้าเหี้ยประตูนั่นเป็นประตูนี่หว่า
อย่าบิช อย่าบิช
ฟังห้องน้ำมาฟังนี่มา
อย่าบิช อย่าบิชอย่าบิช
ไอ้โอ้มไงจอยให้มันยิงกูนะไอ้ซัดกูโกรธเลยไอ้เหี้ย มึงอะไรมึงอะไรมึงอะไร
อืม
อุ้ย
ดอกกูยิงไม่โดนไอ้เหี้ยอีกแล้วดอก
ปวดหัวเบม
ไอ้เหี้ยน็อกน็อกเจ็บสัตว์รัสเซียเลย
ฟิวไหมมีฟิวไหม
ตกลงมันน็อกหรือมันเจ็บ
น็อกตัวชื่อน็อกอ่ะ
อ๋อตัวชื่อน้องมันน็อก
เจ็บแม่กูโดนลูกซองแม่งบั๊มไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยหัวลั่นเลยแม่
ตัวชุดนอกมันเจ็บสัตว์
น็อกไปเหลือเม็ดเดียวตายอ่ะแค่นั้นพอไอ้
ได้เพื่อน
โอ้ยเจาะมาแล้วถอย
เขี่ยดิเขี่ยดิฟังดูว่า
ไอโอ้นาโมอ๋อไม่ใช่ตรงไหนวะ
ห้องเอกูข้อคนเดียวพอ จะมีแค่ชื่ออย่างเดียวนี่เนาะ
เอ้ยมันเข้าแล้วมันเข้าแล้วมันเข้าแล้วมันปีนเข้าแล้ว บนหลังคาล่ะมีฟิวด้วยนะ
โอ้ประตูนี่เปิดแล้วนะโอ้ระวังนะ
ปล่อยเลยปล่อยเลยกันปล่อยเลย
โอ้ล้างมึงเปิดแล้วเพื่อน
เอา ไอ้เบมยิงไอ้ดิ
เล็กเจ็บ
มองไม่
โอ้ย
ตัวนึง
เห็นมัน
จอยกับไอ้เบมนะมึงยิงกูไอ้เหี้ย
ไฟนะโมเพื่อนตรงนี้เปิดแล้วนะ
อ้าว
One friendly operator remaining.
เอ้าเจ็บไหมมันยิงกระจกกูแตกกันนะเจ็บเลยเหรอ
สวยโง่เพื่อน
ตูเฉยเลย
เจ็บเลยนะโมห้องกูมาเลย
เย็ดแม่ 13
มีระเบิดไหมนะโมขวางมาเลยดอมีไหม
ซ้ายมาอีกนะโมซ้ายมาอีกซ้ายมาอีก
มันถอนมันวางแล้วดอกระเบิดนะโมเพื่อนระเบิดระเบิด
ระเบิดเวลา เฮ้ย
เย่
สวย
ตัวแตกไปดี
น่าจะกว่าน่าจะกว่า
อย่าไปมันเอาป้อมปืนกูไอ้เหี้ยใช่ไหมวะ
แต่มึงแน่เพื่อนเยี่ยมแล้วเหยียดมวย
All friendlies were eliminated.
ใครวางป้อมปืนวะไอ้เหี้ย
Failure.
แต่กูไม่เล่นแล้วกูไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ยเนี่ยคาเวล่าเนี่ยแม่ง
แม่งเลย
ตัวดีๆได้สัส
เหี้ย
ระเบิดเวลา
วางป้อมปืนอะไรของมึงเนี่ย
หนอกูยิงอีเดียวไม่ตายไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยห้องเดิม
ห้องเดิม
ห้องเดิม
กูเล่น
ที่เคย
วีจงวีจิ้วแล้วกันเออ
ไปสโมกแล้วกัน กูต้องใช้พลังความน่ารักของกู
เพื่อรักหมูแม่งนี้
ความน่ารักด้วย
ใช้แบบ ดูพลัง
อีโก้ว่าบดออีโก้ว่าดอนล่อดีเนาะ
กูแล้วกัน มึงได้หลายๆปืนกูว่าน่ารักแล้ววะ
<laughs> แอปเบลเอ้ยฟุ้งฟิ้งเลยสัส
นี่แหละเดี๋ยวมึงเจอพลังความน่ารักของกู
กูว่ามันต้องกระโดดเข้าทางเดิมกูมั่นใจเลยกูรู้แล้วตรงไหน
มันใจแบบ100%
ไอ้สัตว์เอ้ย พี่ไม่ไหวอะครับน้องๆ
ที่โหลดช้าจังวะอีสัส
ตอนนี้ถ้ากูไม่เล่นไอ้คาเวล่าหิมะยัดแม่ก็ชนะไปแล้วนี่นะ
<laughs> เกิน
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยกูชอบติดแบบถึงว่าไม่ได้หายตัวก็ใช้ปืนพกกันอยู่ไหม ก็
อ๋อ
ตามนั้นนะเออสู้แม่งไม่ได้ไอ้เหี้ย
เที่ยโหลดอย่างนานไอ้สัส
เออ เอดีละเอดีดี
<laughs> M2 อะไร HDD คืออะไรก็
ฮาร์ดดิสก์
ฮาร์ดดิส มึงเอา memory CPU ลงไปกันนะ
มาเบ
ฮะ
เที่ยโหลดนานจริง
หลุดเด้อไอ้เหี้ยหลุดไป นานขนาดนี้ไอ้เหี้ย
กูโดนแบนมาเนี่ยไอ้เหี้ย
ต้องหลุดแล้วล่ะถ้าโหลดนานขนาดนี้ต้องหลุดแล้วล่ะ เอ้ยมาแล้ว
Secure the area. Keep the bombs protected.
Secure area kill the bomb protect
น้อยนี่ห้องโดเลยแล้วนี่ห้องเดิมไอ้สัตว์ไม่น่าทำ เฮ้ยเดี๋ยวกูเอาไปวางไอ้ลวดหน้าเองวะดอ หน้าห้องเลยวะดอให้มันรู้ว่าเธอไม่เอา
<laughs> ให้มันรู้ว่าเธอไม่เอา ให้มันรู้ว่าเธอ
เอ้ยกูยังไม่วางไอ้นี่ที เลนฟอสตรงนี้นะ
เร็วฝั่งวางกับดักฝั่งกูด้วย ฝั่งนี้
ห้องน้ำนี่ปิด
10 seconds left.
ตู้เพื่อว่าดอ ปิดดี ดีว่าดอ
Bomb location compromised.
เรากันพื้นที่ห้องน้ำนี่ดอ
Plan accordingly. 5 seconds to insertion.
ไม่เข้ามา ไม่เข้ามาเรากันพื้นที่ ปิดแมมเลยสัตว์
ไม่
Op 4 has located a bomb.
ทำอะไรไม่ได้เลย
ใครเอาก็เทียน
โอ้ย เจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไม ยังทน เธอไม่กี่คน นะ ทน
ไม่เอาแค่ต้องแค่เต้นมาเลยเหรอ
ไม่จำเป็น
ปวดไปทั้ง
เอ้ยเป็นอันตรงอื่นเลย เออผ่าน
เปลี่ยนได้ ขาดเธอไม่ได้ ฉันนั้นลงใจมาแล้ว
ว่าดอโดนเป็นกระบวนการเรนเจอร์เลยตรงนี้ไอ้เหี้ย
มาแล้ว มันมาแล้ว เดี๋ยวเจอลูกซอง
ใครอยู่โน้ตบุ๊กมาหากูไอ้เหี้ย
กูทุบไป
มึงไงนะโม
เออไม่กูทุบไป
จิตไม่ปิ้วมาถึงกูไอ้โน้ตบุ๊ก
มา
เห็น
เดี๋ยว
เติม
มาแล้ว
กูเล่นเดี๋ยวกูป่าโดนให้เนาะเดี๋ยวกูเล่น
มาเติม
หน้าจอลอยมาเลยเนาะ
โดนเนาะ
เอ้ยเหี้ยโดน
โอ้โห
กูจะเล่น
สัตว์โดนใครเข้าหัวกู
เอ้ยมีคนโดนกระดาษหนูกูมีคนโดนกระดาษหนูกู
กระดาษหนูนะ
ตรงไหนเพื่อน
หนูเราลูกกาหรือเปล่า
ตามล่าเลย
หนูเราลูกกาหรือเปล่า
เกินเกินเบนเกิน
เอ้ยใช่เปล่า
เอ้ยนี่โอโอตรงข้างหน้าเลยนี่มึงไปข้างหน้านี่
เฮ้ยมีตัวนึงริวมีตัวนึงมันเมาแล้วดอโนตัวนึงห้ามมาเลยริว
โอ้ยไม่ตายเหี้ย
ใครนะใครเมารถวะ
ควยโลสัตว์เลยโลเหี้ยเลยเม็ดเดียวเม็ดเดียวตาย
เฮ้ยเดินผ่านกูนะกูล็อกอยู่
ตายเพื่อน
ไม่ใช่มีคนโดนกระดาษหนูกูไอ้สัตว์จริงๆด้วยยันแม่
เฮียโอ้ใครเมารถ
เพื่อนแม่งโดนไอ้สัตว์
เนี่ยมันไม่มา
หน้าต่างนั่นแหละไอ้แบบหน้าต่างแบบติดกับห้องเลยติดกับห้องห้องห้องนั่นแหละห้องมึงอะ
สวยโมครับศิลา
มายังวะ
มันโลโลสองตัวเลยสวย
สวย
มันโน
สอง
สโมกแม่งเลย
เจ็ดแม่ดุนอ้าวไอ้เหี้ยนี่เห็นไหมมันเล็งกูอยู่วันนี้ซะ เล็งไม่เกรงใจกันเลยเจ็ดแม่แกระเบิดไปอีกลูกไอ้สัตว์
เพื่อนทำอย่างนี้
ก็ให้พังเลยเห็นไหมห้องน้ำอ่ะ
ทำอย่างนี้กู
มันเล่นสองตัวแล้วเบิร์นเล่นดี
ได้ครับพี่ชาย ไปเหยียดแม่อีกสักลูกก่อน
ไม่มีแล้วมั้ง
เออเอซิดกูขึ้นมาสามอ่ะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย หนูกู ได้เล่น
ๆเจ็ดเมโดทั้งหน้าอย่ามี10ตัวเลยบดดอ
One on 4 remaining.
เอา
สวยครับพี่ชาย
เอาสวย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 
สวยครับพี่ชาย
กัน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 ระวัง
เออโดนกับดักเลย
เอ้าเจ็บไหมกับยิงห้วยนะโม
Op 4 eliminated. Mission successful.
เฮียโดนควัน
นี่เนี่ยนะโมยิงมันตายก่อน
ฟันไอ้ควาย เอาสโมกไปแดก
สามตัวกูบอกเลยลุมยิงไอ้เหี้ยนี่คนเดียว
ควาย
โอ้นานๆทียื่นตรงนี้เถอะ All kill of the game ฮะ
โอ้ย อะไรวะ
เกิด
อัปเกรดเบรนเย่
เย้
เออ
โอเกิน
เราไม่ค่อย toxic เลยนะ
เออ
ไม่ค่อยจะ
ไม่ค่อย toxic
ไม่
toxic
ได้อะ
ขาย toxic เท่าไหร่เลยนะครับน้องๆหนูๆ
แต่โคตรวันไลเลย
บดดอ
คือน้องหนูก็ดูไว้นะ
ต้องเปอร์เซ็นต์ต้องอ้อยเหรอ
2%ขอ